สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับผมสำหรับแอนโทนีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับแอนโทนีได้เรียบร้อยแล้วโดยผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับแอนโทนีเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วและจะเตรียมยื่นข้อเสนออีกครั้งเพื่อให้อาแจ็กพิจารณาปล่อยตัวนักเตะแมนยูไนเต็ดครับกำลังเร่งหานักเตะใหม่เพื่อเสริมความแข็งแกร่งก่อนที่ตลาดจะปิดลงนั่นเองโดยต้องการตัวของแอนโทนีนะครับเป็นเป้าหมายหลักนั่นเองโดยเอริค เทน ฮากนะครับเจ้านายเก่าอยากได้มาร่วมทีมล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดครับตกลงสัญญาส่วนตัวกับแอนโทนีได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแมนยูไนเต็ดครับจะยื่นข้อเสนอเป็นทางการอีกครั้งให้กับอาแจ็กโดยสื่อชั้นนำนะครับอย่างดีแอตแลนติกรายงานว่าอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมครับได้ปฏิเสธข้อเสนอ แปดสิบ ล้านยูโรจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากนั้นแอนโทนีนะครับแสดงท่าทีชัดเจนนะครับว่าต้องการย้ายเพื่อไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองโดยเกมแดงเดือดที่ผ่านมานะครับแอนโทนีก็ได้โพสต์ภาพกำลังนั่งชมเกมอยู่กับเอเย่นของเขาล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวชาวดัตช์ได้ยืนยันข้อมูลนะครับว่าแมนยูนะครับจะเซ็นสัญญากับแอนโทนีอย่างแน่นอนและจะยอมทุ่มเงินมหาศาล เก้าสิบเจ็ด ล้านยูโรเลยทีเดียวเพื่อให้สโมสรอาแจ็กนะครับปล่อยตัวของแอนโทนีนั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย